เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้พบเห็นตำนานสัตว์ภูตผีมูจินะ ผมขอเกริ่นถึงตัวมูจินะก่อนนะครับ มูจินะเป็นสัตว์ภูตที่น้อยคนจะรู้จัก ส่วนหนึ่งมาจากอุปนิสัย ชอบอาศัยอยู่ห่างไกลจากผู้คน และมักถูกสับสนกับทานุกิบ่อยครั้ง เพราะพวกมันมีทั้งรูปร่าง รวมไปถึงความสามารถที่คล้ายกันเป็นอย่างมาก แต่ที่จริงแล้วมูจินะเป็นสัตว์ภูตที่พัฒนาตัวเองมาจากตัวแบดเจอร์ที่อยู่มานาน จนกระทั่งได้รับพลังเหนือธรรมชาติมาครอบครอง พฤติกรรมของมูจินะชอบอาศัยอยู่ห่างจากมนุษย์ แถมยังมีนิสัยขี้อาย ไม่ชอบถูกพบเห็น ทำให้มันต่างจากสัตว์ภูตประเภทอื่นเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม บางครั้งพวกมันก็ใช้ทักษะการปลอมตัวชั้นเลิศ เข้ามาปะปนอาศัยอยู่ในสังคมมนุษย์ด้วยความระมัดระวังตัวอย่างมาก จึงไม่น่าแปลกใจที่พวกมันสามารถรักษาความลับของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม มูจินะชอบแปลงร่างเป็นเด็กหนุ่มที่สวมใส่ชุดกิโมโนตัวจิ๋ว เดินร้องเพลงไปตามถนนที่มืด เงียบสงัด และห่างไกลจากผู้คน ถ้าหากมีคนเดินทางเข้ามาใกล้ พวกมันก็จะรีบวิ่งหนีไปในความมืด พร้อมกับคืนร่างเป็นสัตว์ป่า บางครั้งพวกมันก็จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ไร้หน้า เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่กำลังเดินทางบนภูเขา หรือถนนในตอนกลางคืนด้วยเช่นกัน และต่อไปนี้จะเป็นตำนานสัตว์ภูตผีมูจินะ ที่คนญี่ปุ่นได้เล่าไว้ บนถนนอาคาซากะในกรุงโตเกียว มีเนินเขาแห่งหนึ่งชื่อว่าคิอิโนะคุนิซากะ แปลว่าเนินแห่งแคว้นคิอิ ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าทำไมถึงเรียกชื่อนั้น ข้างหนึ่งของเนินคือคูโบราณที่ลึกและกว้างมาก มีตลิ่งเขียวสูงทอดขึ้นไปถึงสวนของใครบางคน ส่วนอีกฝั่งคือกำแพงยาวและสูงตระหง่านของพระราชวังจักรพรรดิ ในยุคก่อนจะมีไฟถนนและรถลากจินริคิชา บริเวณนี้เงียบเหงายิ่งนักยามค่ำคืน ผู้คนที่เดินหลงทางมักยอมเดินอ้อมไปไกลๆ ดีกว่าขึ้นเนินคิอิโนะคุนิซากะคนเดียว หลังพระอาทิตย์ตก ทั้งหมดก็เพราะมีมูจินะตัวหนึ่งที่เคยเดินอยู่แถวนั้น ชายคนสุดท้ายที่เห็นมูจินะ เป็นพ่อค้าชราแห่งเขตเคียวบาชิ ผู้ล่วงลับไปเมื่อประมาณ30ปีก่อน นี่คือเรื่องที่เขาเล่าไว้ คืนหนึ่งตอนดึกมาก เขากำลังเร่งเดินขึ้นเนินคิอิโนะคุนิซากะ และได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งหมอบอยู่ข้างคูน้ำ ร้องไห้อย่างขมขื่นอยู่ลำพัง ด้วยเกรงว่านางอาจจะคิดคอตอ เขาจึงหยุดเดินทางเพื่อช่วยเหลือหรือปลอบโยนเท่าที่จะทำได้ นางดูเป็นหญิงรูปร่างเล็กสง่างาม แต่งกายงดงาม ผมจัดทรงเรียบร้อย ราวกับหญิงสาวจากตระกูลผู้ดี โอโจจู เขาเอ่ย พลางเดินเข้าไปใกล้ โอโจจู อย่าร้องไห้เช่นนี้เลย บอกข้ามาเถิดว่าเกิดอะไรขึ้น หากมีหนทางใดที่ข้าจะช่วยเจ้าได้ ข้ายินดีจะช่วย เขาหมายความเช่นนั้นจริงๆ เพราะเป็นคนจิตใจดี แต่หญิงสาวยังคงร้องไห้ ปิดหน้าด้วยแขนเสื้อยาว โอโจจู พ่อค้าชราได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง อย่างนุ่มนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ได้โปรดเถิด ฟังข้าสักนิด ที่นี่ไม่เหมาะสมเลยสำหรับหญิงสาวในยามค่ำคืน อย่าร้องเลย ขอร้องเถอะ แค่บอกว่าข้าจะช่วยอย่างไรได้บ้าง หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้น แต่ยังยืนหันหลังให้เขา และยังคงสะอื้นไห้ เขาเอื้อมมือแตะไหล่เธอเบาๆ และอ้อนวอนว่า โอโจจู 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 ขอแค่ฟังข้าสักครู่เดียวเถิด โอโจจู แล้วโอโจจูก็หันกลับมา ปล่อยแขนเสื้อ แล้วลูบหน้าตัวเอง พ่อค้าชราเห็นว่าเธอไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก เขากรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีไปทันที เขาวิ่งขึ้นเนินคิอิโนะคุนิชากะ อย่างไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับ ด้วยความมืดมิดและว่างเปล่าไปหมด เขาวิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนเห็นแสงไฟจากระยะไกล ราวกับแสงหิ่งห้อย เขาจึงมุ่งตรงไปหาแสงนั้น แสงนั้นเป็นเพียงโคมไฟของพ่อค้าโซบะเร่ที่ตั้งแผงอยู่ริมทาง แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถึงแม้แสงจะไม่ได้สว่างมากนัก แต่ก็ยังดีกว่าความมืดมิด หลังจากถึงร้านโซบะ เขาจึงล้มตัวลงแทบเท้าพ่อค้า พ่อค้าโซบะเอ่ยอย่างหยาบๆ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าวะ มีใครทำร้ายเจ้าหรือไง ไม่ ไม่มีใครทำร้ายข้า เขาหอบหายใจแค่ แค่ตกใจงั้นหรือ พ่อค้าโซบะถามแบบไม่ใส่ใจ หรือว่าโจรปล้น ไม่ใช่โจร ไม่ใช่โจร เขาพูดอย่างตื่นตระหนก ข้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ข้างคูน้ำ แล้วนางก็โชว์ให้ข้าดู ข้าไม่อาจจะบรรยายได้ว่า นางโชว์อะไรให้ข้าดู หรอ งั้นหรอ แล้วมันเหมือนกับแบบนี้ไหม พ่อค้าโซบะร้องขึ้น พลางลูบหน้าตนเอง แล้วหน้าของเขาก็กลายเป็นเหมือนไข่ แล้วทันใดนั้น แสงไฟก็ดับลง